ต้องเต้นห้ามจุ่มห้ามหน้าบูด ยิ้มอย่างเดียว
ยืนใจลอยคอยอาย เคยสัญญาปีกายมาวันไหวองค์เจ้าปู่องค์เจ้าปู่ สาธุเด้อ ปู่เอ๋ยปู่ อยากให้เขารับรู้มายืนให้บอกกูเขา ให้ไอคืนตาคง บ้านเก่าเมืองอุดร กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยดลนอใจอายผู้สิตาย ย้อนรอเจ้า กราบวิงวอนพ่อปู่ดลใจเขาทีหญิงคนนี้เต็มที่หัวใจสลาย เมื่ออายจากรับปากสิบ่ทิมน้องไว้ตอนนี้อายเป็นจังไดน้องนางไห้คิดฮอดคน อยากตามหาไอ้นั้นกลับมาอุดรมา ออดอ้อนปู่จะโดนใจเขาทีหัวบ่อายไปใส่คือมิจีลีถ้าอายน้องตายอยู่นี่ขอพรวันเว้าอยู่นี่อุดรธานีอายนี่คงลืม เห็นป่าคือน้องว่านางซึ้งบนบานองค์ปู่ขอให้เขารับรู้ขึ้นโค้งตามาลูกนี่ทาจนว่าจะเงาขอให้เขาขึ้นมาให้คือคำเบาไปใส่เจ้าที่ไม่น้องเงาบ่คงบ่เต้าหูบ่คนกว่าเรานอนให้สุคืนแต่ก่อนจีเคยหักสัมพันธ์สิเป็นผัวเมียกันบ่ปล่อยนางบางไว้ จำได้จำได้ยีลีสาวอุดรธานีรอพี่กลับมาไอไปอยู่แดนไกลห่างตาลืมสาวนาเฝ้าคอยน้อยใจ คือว่า มีคนเคียงคู่ทิ้งให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้ผู้บ่น้อก็คอยน้อยใจรออีกเมื่อไหร่อายจะกลับอุดร มาวันตานบนบ้านองค์ปู่มาวันตานบนบ้านองค์ปู่ขอให้เขารับรู้คืนบ้านเก่าหลังลูกนี่ตั้งตาโตระวันขอให้ดลบันดาลลูกมาวันเบา องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกตรมด้วยว่าเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสัญญา มาค่อยทาเขาสิกลับขึ้นมามาวันเบาเจ้าปู่เหตุและผลผู้คงรับรู้ว่านางน้องหักแหงคนบ่แรงให้ไอายตาขึ้นมาคนบ่แรงให้ไอายตาขึ้นมาหูว่าคนค่อยหาจะได้มาวันตาลให้ตาคืนอุดรเด้อ
ขอเสียงนั่งรับแน่
มาเป็นตะมัวแทนนางลำอยู่ข้างหลัง จุกหน้าจุกหลังกันอยู่ ชาวอุดรวอดปูนะคะบ่ได้ลำโดนทวนความจำนางลำจังหน่อย ค่ะ
อยู่กับตั้งกลางอย่างหัวบ่
ค่ะ อาบัดนี้เป็นผลงานก่อนลำที่แม่ครูร้องคู่กับอาจารย์สุกิจบัวทองนะคะ ค่ะสิเป็นครูเสียแค้นแทนใจอดีตรักกุหลาบแดงขอฝากไว้ด้วยค่ะเด้อ ค่ะสามสี่ห้าหกก่อนลำนะคะ หลายก่อนมื้อนี้ ก่อนนั่งลำบ่ได้แดดดอกมื้อนี้
ฝากไว้นะครับผู้ควันสืบตำนานนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี
ค่ะคู่ขวัญสืบตำนานสิเป็นนุ่มยาวสาวสันมื้อนี้สิไป ลองไก่นะคะแม่นบ่ลองซิ่ง
เป็นไทย เอ็ม วี
ไปไทย เอ็ม วีนะคะนุ่มยาวสาวสันพร้อมกับ
เพื่อนหน่อยนั่งเมื่อ
เพื่อนหน่อยนางเมินอีกค่ะสองสองก่อนนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมนะคะที่ช่องแม่คู่ของวันเทพรุ่งเรืองใดนะคะเด้อค่ะ ค่ะเพลงซาซานะคะ ค่ะสิเป็นครู ค่ะสิถือเลขเป็นจะเลขอะไรว่าสิว่า นอนอยู่กันเลยก็ไม่เปลี่ยน
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี จะกี่เดือน กี่ปี บ่ว่าชาตินี้หรือ ว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงสุด ขอบฟ้า กำแพงเกสันบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจรคำนี้คำพรตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเจ็ดสัน อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากว่า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
บ่ดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้นอ สิขอสร้างบุญเพื่อจะหนุนนำ
ค่ะต่อไป
ฝากไว้นะครับผมขาดซีเมนต์ครูครับพี่น้องทางบ้านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับขอฝากไว้ในกันแล้วกันในชื่อคู่ก่อนที่เกิดตำนาน
กำแพงเจ็ดสัน อายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายคำสุดท้ายก็หักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากว่า น้ำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
บ่ดินต่อฟ้า อายสัญญ บ่ทิมน้องไว้แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอายหัวใจจนจอเรื่องใน อดีตของคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้หนอสิขอสร้างบุญ
จากรถมาเนี่ย
เพื่อจะหนุน นำ
ค่ะอยู่ในชุดคู่ขวัญสืบตำนานค่ะที่เป็นครูเสียงแคนแทนใจนะคะพร้อมกับ อดีตรักกุหลาบแดง
อาสว
ครับครับครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะเป็น
อ่าต่อไปกับ อดีตรักกุหลาบแดง
อ่าอดีตรักกุหลาบแดงต่อนะคะ วันที่หกเด้อพบพอกันอยู่บ้านเขาสารนะคะ อ่าแม่เตียงเป็นเจ้าภาพว่าสั่น สมจิตบ่อทองพร้อมกับแม่คู่นะคะ
สาธุสาธุครับ
มาดามหมวกแล้วก็มาดามแดง
เออ
มาดามเลี้ย
มาดามทุกๆมาดามนะคะ
ครับผม
ขั้นบอดแน่เด้ถือเลขวันที่หนึ่งเนี่ยนะโศกหมานวันที่หนึ่งสิได้ จัดอยู่หอปูก่อนนะคะอาจจะเป็นวันที่เก้าที่สิบนี่แหละ อ่า ใส่ก่อนก่อนสงกรานต์
เนี่ยแล้วก็ฉลองพระมหาเจดีย์นะครับมหาเจดีย์
พุลปีนา
บุรีเฮ้ากสิอาจจะเป็นหมอลำคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์
บ่แน่นะคะเพราะว่า อาจารย์เพิ่นกะลำอยู่นำแก่นนครนะคะก็อาจจะเอาหมอลำชุดใหญ่มาลงนะคะสามคืน
อยู่สถานที่ตรงนี้แหละครับวัดป่าบ้านหนวดเท่า
ตรงนี้ที่แก่นนครได้ฟังแน่นะ
แม่
สาธุสาธุครับ
อดีตรักกุหลาบแดงครับผม
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวิแวว คนคนนั้น ที่ไอายสูง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงครั้งก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงครั้งก่อนกี่ เฮาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่หมาย มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่ให้ใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นมั่นความอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภาอยากมาเมืองกาญ แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ให้เพอคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าขึ้นน้องบ่ลืมลมยังรักมั่นคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอง
ไอายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอายอย่าคิดระแวงคิดหนีอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกลับตาพงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไหนก็สิฮักหมดสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าคงห่วงน้ำนางนอง ที่นางของน้อยเจ้าเอ
ค่ะ ปกติ อาจารย์สมคิดเพิ่นหมุนสามสิบสองรอบล่ำสามสิบสองทาแต่ว่ามือนี้เราได้สิบเก้าทา ได้สิบเก้า อ่าคุณหันว่าแต่ยองแดง ไอโหลด สิบเก้าทา แม่นบ่ ค่ะเอาผ่านไปนะคะขอฝากไว้เอาได้ที่พ่อ ฟ้าคือดีแท้
โชคให้มาเด้อลอตเตอรี่ให้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อลอตเตอรี่เด้อให้เอามาส่งเด้อหวน อืมแต่ว่าซื้อน้ำเหล้าแล้วล่ะชุดหาใบนะคะ ค่ะเคยได้เรื่อยอยู่งวดก่อนได้สิบใบอาจารย์สมจิตเพิ่นเพิ่นหยิบได้หนาสามตัวนะคะ อ่านี่แหละฮาราเทียเขาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะสิบเก้าสองหกเพิ่มเก้าศูนย์ได้มีบ่เก้าศูนย์ หาเก้าศูนย์ไว้เด้อ ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า อ่า เอามันบ่ครบอย่าเฝ้าให้เพิ่นโอ้ว่าสิให้นางรำมันบ่ครบ เดี๋ยวแม่เตียงเราสิแจกดอกนางรำเราสิแจกผู้ละยี่สิบบาทแล้วว่า แต่ว่าเป็นยัง ค่ะผ่านไปนะคะขอฝากไว้นะคะอดีตรักกุหลาบแดงอาเสียงแค้นแทนใจนะคะ แล้วก็
เสียงแคนแทนใจ
นุ่มยาวสาวสันเอกผลงานก่อนล่ำมาค่ะ แล้วก็